สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สิบเอ็ด จัดทำภาวะเศรษฐกิจการเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี ไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และแนวโน้มปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาวะเศรษฐกิจการเกษตรของจังหวัดอุบลราชธานี ไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีการขยายตัวร้อยละ สามจุดสอง เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งมีโครงสร้างการผลิตทางการเกษตรที่สำคัญประกอบด้วย สาขาพืชมีสัดส่วนมากที่สุดร้อยละ ห้าสิบห้าจุดหก ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภาคเกษตร รองลงมาคือสาขาปศุสัตว์ร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด สาขาประมงร้อยละ สิบสองจุดห้า สาขาบริการทางการเกษตรร้อยละ สามจุดเก้า และสาขาป่าไม้ร้อยละ ศูนย์จุดสอง โดยสาขาพืชขยายตัวร้อยละ สองจุดสาม จากสภาพภูมิอากาศเอื้ออำนวย ประกอบกับการดูแลรักษาที่ดี ส่งผลให้ทุเรียนและยางพารา ซึ่งอยู่ในช่วงอายุที่ให้ผลผลิตสูง มีปริมาณผลผลิตเพิ่มขึ้น โดยมีสินค้าเกษตรที่สำคัญได้แก่ ทุเรียนเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบหกจุดสี่ และยางพาราเพิ่มขึ้นร้อยละ หกจุดสอง ในขณะที่ปาล์มน้ำมันลดลงร้อยละ สองจุดสี่ เนื่องจากปุ๋ยเคมีมีราคาสูง เกษตรกรจึงลดปริมาณการใส่ปุ๋ยบำรุงต้นปาล์มน้ำมัน ทำให้ทลายปาล์มมีขนาดเล็กและไม่สมบูรณ์ ส่งผลให้ผลผลิตปาล์มน้ำมันลดลง สาขาปศุสัตว์ขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง จากความต้องการของตลาด และการปรับระบบการเลี้ยงตามมาตรการภาครัฐ ประกอบกับมีการส่งเสริมคุณภาพมาตรฐานสินค้าปศุสัตว์เพิ่มมากขึ้น โดยมีสินค้าเกษตรที่สำคัญได้แก่ กระบือเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง สุกรเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบจุดสาม ไก่เนื้อเพิ่มขึ้นร้อยละ เก้าจุดศูนย์ และไข่ไก่เพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดหก ในขณะที่โคเนื้อลดลงร้อยละ ห้าจุดเจ็ด เนื่องจากความต้องการของตลาดลดลง ส่งผลให้การส่งออกไปต่างประเทศลดลงตามไปด้วย สาขาประมงขยายตัวร้อยละ สามจุดหก จากปริมาณน้ำเพียงพอต่อการเพาะเลี้ยง และความต้องการของผู้บริโภคที่หันมาบริโภคเนื้อปลาเพิ่มขึ้น โดยเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบจุดสี่ และจับสัตว์น้ำจืดธรรมชาติเพิ่มขึ้นร้อยละ เก้าจุดสี่ สาขาบริการทางการเกษตร ขยายตัวร้อยละ สองจุดหนึ่ง จากการที่เกษตรกรได้มีการเพิ่มพื้นที่เพาะปลูกมันสำปะหลัง ส่งผลให้การจ้างบริการทางการเกษตรด้านการเตรียมดินเพิ่มขึ้น และสาขาป่าไม้ขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดสาม จากพื้นที่ปลูกไม้ยูคาลิปตัสที่เพิ่มมากขึ้น ประกอบกับไม้ยูคาลิปตัสมีอายุครบรอบตัดฟัน ถือเป็นรายได้เสริมของเกษตรกรในช่วงหลังฤดูทำนา สำหรับแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจการเกษตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดเจ็ด เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยมีปัจจัยสนับสนุนที่เป็นแรงผลัก อาทิภาครัฐดำเนินนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างต่อเนื่อง โดยใช้หลักการตลาดนำการผลิต ควบคู่กับการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม ส่งผลให้การผลิตทางการเกษตรมีประสิทธิภาพมากขึ้น ประกอบกับการสนับสนุนของหน่วยงานภาครัฐ ทางด้านการผลิต การตลาด และการพัฒนาคุณภาพสินค้า และปัจจัยเสี่ยงที่ไม่สามารถคาดการณ์หรือควบคุมได้ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการผลิตภาคการเกษตร และต้นทุนในการผลิตสินค้าเกษตร อาทิสภาพอากาศ ปริมาณน้ำ โรคระบาด ประกอบกับปัจจัยการผลิต ราคาน้ำมัน และราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์ ที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น และความยืดเยื้อของสถานการณ์รัสเซียยูเครน ซึ่งส่งผลต่อปัจจัยการผลิต พลังงาน และการผลิตภาคการเกษตร โดยสาขาพืช คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดเก้า ถึง หนึ่งจุดเก้า สาขาปศุสัตว์ คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ หนึ่งจุดสี่ ถึง สองจุดสี่ สาขาประมง คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ สี่จุดสี่ ถึง ห้าจุดสี่ สาขาบริการทางการเกษตร คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ หนึ่งจุดสอง ถึง สองจุดสอง และสาขาป่าไม้ คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดสาม ถึง หนึ่งจุดสาม จากเครื่องชี้ทางด้านเศรษฐกิจการเกษตรไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แสดงให้เห็นว่า ดัชนีผลผลิตสินค้าเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี อยู่ที่ระดับ แปดสิบสี่จุดห้า เพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดสี่ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา จากสภาพอากาศและปริมาณน้ำเพียงพอ ประกอบกับพื้นที่เพาะปลูกและพื้นที่ให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ผลผลิตสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้น ดังนี้ สาขาพืช ได้แก่ทุเรียนและยางพารา สาขาปศุสัตว์ ได้แก่กระบือ สุกร ไก่เนื้อและไข่ไก่ และสาขาประมง ได้แก่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดและจับสัตว์น้ำจืดธรรมชาติ ส่วนดัชนีราคาที่เกษตรกรขายได้ อยู่ที่ระดับ ห้าสิบสา มจุดสอง ลดลงร้อยละ สี่จุดห้า เนื่องจากราคาสินค้าเกษตรบางชนิดปรับตัวลดลง ได้แก่ปาล์มน้ำมัน ยางพารา ทุเรียน โคเนื้อและสุกร ส่งผลให้ดัชนีรายได้เกษตรกรอยู่ที่ระดับ สี่สิบห้าจุดศูนย์ ลดลงร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง ขอขอบคุณข้อมูลที่มีประสิทธิภาพจากหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สิบเอ็ด มีภารกิจในการศึกษา รวบรวมข้อมูลด้านการเกษตรและเศรษฐกิจการเกษตร พร้อมทั้งประเมินผลโครงการสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในระดับพื้นที่ โดยมุ่งเน้นการบูรณาการกับทุกภาคส่วน เพื่อยกระดับภาคการเกษตร และความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดียิ่งขึ้นต่อไป